เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ได้รับความสนใจจากน้องๆเยาวชนในจังหวัดสมุทรสาครอย่างมากทีเดียวสำหรับโครงการ
จะมีเจ้าหน้าที่ไทย ไว้ให้แล้วนะประธาน ครับ
ด้วยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรสาคร
ประกวดคลิปมือถือภาพยนตร์สั้นหัวข้อเด็กและเยาวชนไทยห่าง
ซึ่งเป็นคณะอนุกรรม
ก่อนอื่นในนามของศูนย์อำนวยการพลังแผ่นดินทุก
ไกลยาเสพติด โดยทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรสาครซึ่งเป็นคณะอนุกรรมการบริหารแผนยุทธศาสตร์ด้านการจัดระเบียบแหล่งมั่วสุม
ทั่วทุกสถานที่ นโยบายรัฐบาลเองนโยบาย นโยบายแนวทางแห่งชาติเองก็ต้องการเอาพลัง
ศักยภาพด้านความมั่นคง
ได้รับการพิจารณางบประมาณในการขับเคลื่อนโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในจังหวัดสมุทรสาครประจำปี
งบรู้ และได้รับอนุเคราะห์สถานที่รวมทั้ง
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จากโครงการเสริมสร้างความมั่นคงมาจัดทำโครงการดังกล่าวโดยเห็นความสำคัญของการให้เด็กและเยาวชนได้มีส่วนร่วมในการผลิตสื่อรณรงค์ป้องกันปัญหายาเสพติดผ่านกระบวนการระดมความคิดและถ่ายทอดในมุมมองของเยาวชนออกมาเป็นคลิปวิดีโอภาพยนตร์สั้นที่สามารถเผยแพร่ผ่านสื่อต่างๆได้โดยเฉพาะสื่อสมัยใหม่อย่างเช่นอินเทอร์เน็ตและโทรศัพท์มือถือที่ถือว่าเป็นสื่อที่อยู่ใกล้ตัวและเข้าถึงกลุ่มเด็กและเยาวชนได้มากที่สุด
ทำค้างไว้ทำค้างไว้แล้วพูดด้วย มีมีโรงเรียนพันท้ายมาไหม ไม่มี คิดหรือยังว่าจะเปิดแบบไหน คิดว่าพอทำได้ไหม งั้นเดี๋ยวพี่ขอแค่ว่า
ครับจังหวัดเราจะ เน้นไปที่การดูแลเยาวชนของเรา โดยเฉพาะเยาวชนในช่วงที่เป็น หัวเลี้ยวหัวต่อ ก็ประมาณป หก นะครับ มาอายุสิบ สิบสี่ สิบห้า พวกนี้ เป็นเยาวชนกลุ่มเสี่ยงของจังหวัดของเรานะครับ เรามีโครงการมากมายในการที่จะช่วยดูแลเยาวชนของเรา ซึ่งได้ผลอย่างดียิ่งเลยทำให้เยาวชนของเรานั้นเนี่ยตระหนักในปัญหายาเสพติด จนมีการประกวดต่างๆมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการประกวดเรียงความ ประกวด คลิปที่เรียกว่า เด็กและเยาวชนไทยห่างไกลยาเสพติด เป็นคลิปมือถือนะครับ เพื่อทำให้เยาวชนของเรานั้นเนี่ยตระหนักในปัญหายาเสพติด แล้วก็ส่งต่อกันไปตามกลุ่มเครือข่ายของเยาวชน ได้เห็น ความความร้ายแรงของยาเสพติด ทำให้เราแก้ปัญหายาเสพติดได้อีกช่องทางหนึ่งด้วย ครับก็คาดหวังว่าโครงการนี้จะทำให้ เยาวชนของเราที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยนะครับ ผมเรียนมาแล้วว่ากลุ่มประมาณอายุสิบสี่ สิบห้าเนี่ยนะฮะ ตระหนักถึงพิษภัยยาเสพติดตลอดจนเป็นการสร้างสรรค์นะครับให้เยาวชนเรามีความคิดสร้างสรรค์ในการที่จะแปลง เทคโนโลยีต่างๆเนี่ย มาเป็นประโยชน์ในการแก้ไขปัญหายาเสพติด แล้วก็รู้พิษภัย มีจิตสำนึกและถ่ายทอดไปยังเพื่อนๆทั้งประเทศ แล้วก็ในจังหวัดของเราได้ได้ทั่วถึง ให้ตระหนักถึงพิษภัยยาเสพติดต่อไปครับ